ฮัลโหล ฉันขึ้นเรือมาแล้ว ฉันชักสงสัยแล้วนะ ว่าทำไมนายถึงอยากฉันลงใต้นักอะ แล้วไหนอะ คนที่จะมารับฉันอะ
คุณต้องรักใช่ไหมครับ
อย่าบอกนะ ว่านายคือคนที่จะมารับฉันอะฉันจะกลับบ้านพาฉันกลับเดี๋ยวนี้เลยไป สวยจัง
ยินดีต้อนรับ โซ่เกาะของเราครับ
พี่เป็นแขกพี่หมุดใช่ปะเขาเป็นคนดังประจำเกาะสาวๆกรี๊ดกันเกลียวกราวเลย
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ผมเล่าอะไรให้คุณฟังดีกว่า
ฉันไม่อยากรู้
แต่ผมอยากเล่า
ฉันไม่อยากฟัง
สักนิดนะคุณ
ไม่ นี่ฉันต้องจ่ายเนี่ยเท่าไหร่อะถึงจะเลิกกวนประสาทฉันนะ
เบียร์สื่อก็มาได้ไหมครับ มีอะไรช่วยก็บอกนะป้า
5,000พอไหม หรือ 7,000นะ หรือ 15,000
ผมยอมตั้งแต่5,000แล้วคุณ
ไหนนายว่าถ้าเกิดฉันลงมาใต้จะมีไอเดียทำงานไง แล้วนายยังส่งไอ้บ้าเนี่ยมารับฉันอีกอะ ถึงฉากพวกนี้อีกแล้ว
มึงบอกกูได้ไหม ว่าทำไมเวลาเขียนฉากรัก มึงถึงต้องมีเซ็กกับใครสักคน
ฉัน จะไม่เอานายขึ้นเตียง
นี่ก็ไม่ใช่เตียงนะครับ ร้อนเหรอคุณ ถ้าคนเรียนน้อยอย่างผมเข้าใจไม่ผิด ระหว่างเราสองคนจะมีแค่ข้อตกลง ไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ฉันบอกแล้วใช่ปะ ว่าฉันไม่เชื่อเรื่องความรัก ไม่ศรัทธา ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงอะ เรื่องระหว่างเราอะ มันไม่มีอะไรไปมากกว่าเซ็กหรอก
มุกว่ามุกคงช่วยพี่วีไม่ได้หรอก พี่วีหาคนอื่นมาต่อบทให้แทนดีกว่า พี่วี ทำอะไรเนี่ย ก็ทำตามแผนไง Babe Mission มุกไปตกลงกับพี่ตอนไหน
จะพาฉันไปไหนอ่ะปล่อยนะเว้ยลืมไปแล้วเหรอว่าฉันจ่ายเงินให้นายเห่าเป็นหมา
ผมพร้อมเป็นหมาให้คุณอยู่แล้ว
เท่าไหร่
คุณรู้อยู่แล้ว คอร์สดำน้ำให้ราคาเท่าไหร่
ฉันถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ถ้าจะพานายกลับกรุงเทพด้วยอ่ะ
พี่วีทำไงดีพี่รักซื้อผู้ชายกลับมา
สรุป พี่ชอบน่ารักปะ
พี่จะทำให้เขา ต้องรักพี่คุณจะกำหนดอะไรก็ได้จะจ่ายผมเท่าไหร่ก็ได้แต่สิ่งที่คุณกำหนดในกระดาษไม่ได้คุณห้ามไม่ให้ผมรักคุณ ไม่ได้ คุณต้องรักมหาสมุทร คุณต้องรักผม คุณ9 ถึง 10คุณให้ผมเท่าไหร่
หมายถึงอะไร
เซ็กไงคุณ ผมว่า skill ผมเนี่ย ดีอยู่นะ แต่10เนี่ยก็ยังน้อยไป ผมว่านะต้องเต็มสัก100นึงคุณ
8
ฮะ
ฉันให้8
นี่เด็กไม่อ่านหนังสือเหรอได้แค่8น้อยชิป
ฉันชอบเลข8